โอเคครับผมกรณีที่เราเล่น Facebook แล้วนะครับ ปรากฏว่ามันขึ้น เซสชั่นหมดอายุนะครับ เราอย่าเพิ่งกดตกลงนะครับ เพื่อบางทีบัญชีเรานี้อาจจะมีคนแฮ็กนะครับ ดังนั้นให้เรากดออกนะครับ แล้วมาที่การตั้งค่าครับ อ่าแล้วไปที่แอป อ่าไปที่การจัดการแอปครับผม แล้วก็เลื่อนหาแอปอ่า Facebook นะครับ ตัว F ตัว F อ่านี่ครับ กดเข้าไปครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่ การใช้ข้อมูล อ่า อ่าย้อนกลับมาครับ กลับมาอ่าไปที่ การใช้เนื้อหาที่เก็บข้อมูลนะครับ อ่า ให้เราทำการล้างแคชนะครับผม แล้วก็ล้างข้อมูลออก กดลบ โอเค แค่นี้ครับเรียบร้อยครับ แล้วเราก็ลองเข้าใช้งานล็อกอินบัญชีใหม่นะครับ โอเคครับ เรียบร้อย อันนี้เราก็ไม่ไม่ต้องอนุญาตก็ได้นะครับ อ่า โอเคเห็นไหมครับ เราก็สามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ